สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับ Bitcoin สั้นๆใน Time Frame 1 ชั่วโมงแล้วกันเนาะก็จะเป็นการเล่น short สั้นๆละกันนะครับนะส่วน long เดี๋ยวค่อยรอมาทุบก่อนนะครับซึ่งผมรอ RSI มาทั้งวันนะครับนะ ผมมองว่ามันฝืนแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับต่อให้4ชั่วโมงมันกำลังจะตัดขึ้นเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันตัดขึ้นตั้งแต่กี่ชั่วโมงละ ตั้งแต่7โมงเช้าแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านมาประมาณ16 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวผมไล่นับให้นะครับก็มันอยู่ในจุด หลังคา Fibo Speed พอดีนะครับจุดแนวต้านละกันนะครับส่วน BTC นะครับมันมี หลุดเบรกขึ้นมานิดนึงนะครับแถว 29,440 ประมาณ 21,000 เนาะนะครับแต่ RSI นะครับนะมันจะ 100% แล้วนะครับซึ่งมันมีโอกาสตัดลงในคืนนี้นะครับมันฝืนขึ้นมา จุดที่น่าสังเกตก็คืออคอยนะครับอคอยทุกตัวนะครับวิ่งมาจัดมากแล้วไม่มีย่อเลยนะครับไม่มีทุบเลย มันน่าสงสัยเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเราจะอาศัยจังหวะทุบละกันเนาะก็เป้าแนวรับนะครับนะ ถ้าทุบลงมาหลุด 19,500 กว่าเนี่ยนะครับ 19,535 ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ BTC จะไปอยู่แถว 11,000 นะ 18,100 นะครับเนาะก็ลุ้นนะครับเนาะ เป้านี้เลยนะครับ 11,100 18,100 นะครับต่ำสุดจะเป็น 17,400 ซึ่งมันมีโอกาสมานะครับมันมีโอกาสมาค่อนข้าง ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 15% ละกันนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ 17,400 นะครับจะเป็นเป้าลึกสุดนะครับส่วน short ได้เปรียบนะครับ short ได้เปรียบก็อยู่แถว 20,000 เดี๋ยวนะ 20,800 นะครับเป้าที่1นะครับเป้าที่2ก็จะเป็น 20,200 ซึ่งเราควร SL ไว้นะครับเวลา short เนาะเราควร SL ไว้นะครับให้มันเคลียร์ RSI นะครับอย่างน้อยมันเคลียร์มาครึ่งนึงอยู่ 10,000 อยู่ 19,500 ก็ได้หลายร้อยจุดแล้วนะครับนะตอนนี้หลายพันประมาณพันกว่าจุดได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับBTC สั้นๆก็มีประมาณนี้นะครับส่วนแนวทางระยะยาวดูคลิปเมื่อวานดีกว่าเนาะนะครับไปโซกันเลยนะครับ โซก็เหมือนกันนะครับชนหลังคานะครับนะทุกๆตัวมันจะมีเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะบอกกันนิดนึงนะครับนะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับนะผมมาทำคลิปน่าจะช้าไปนะครับมันชนหลังคาจริงๆมันชนหลังคาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับเราก็ดูเหตุการณ์มันไปนะครับเผื่อมันทะลุหลังคาได้อาจจะได้ราคาดีกว่านี้ นะจริงๆผมมองโซว่าอาจจะไปถึง 37.44 เลยนะครับนะจะเป็นแนวรับสุดท้ายแนวต้านสุดท้ายนะครับนะตอนนี้ถ้าหลุด 34.4 นะครับ ก็เข้าไป test 33 ถึง 31 เลย ถ้าหลุด 31 เนี่ยนะครับ 31 ดอล31.37 นะครับ ถ้าโซหลุดตรงนี้อีกนะครับ ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ 27.32 นะครับ ซึ่งเป็นเป้าที่ลึกพอสมควรนะครับนะ แล้วก็มีโอกาสไหมมีโอกาสอยู่นะครับ แต่น้อยกว่า บิตคอยนิดนึงเนาะนะครับ น้อยกว่าบิตคอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า Bitcoin จะพาไปถึง 17,000 ได้หรือเปล่านะถ้า Bitcoin พาไปได้โซก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าMA RSI ของ 4 ชั่วโมงนะครับนะสูงกว่า 90%นะครับเนาะอยู่ตรงหลังคาพอดีนะครับ จุดนี้ผมเคยเจอบ่อยๆนะครับ เวลาโดนทุบทีมันแรง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซอาจจะกลับมารับคนตกรถนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูไปตามแนวรับแนวต้านผมละกันเนาะนะครับ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาถามในไลน์กลุ่มละกันนะครับ ผมให้ตัววิ่งจี๊ดๆไป 2 ตัวนะ เอาไว้ short สั้นๆนะครับนะถ้าใครตกรถแล้วไม่ทันนะครับทันแล้วมา short กลางทางแนะนำว่าให้ SL ตลอดนะครับเนาะ SL เรานะครับนะโอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ